สิ้นสุดการรอคอยแล้วค่ะสำหรับ Samsung Galaxy S ยี่สิบห้า Series ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะ Samsung Galaxy S ยี่สิบห้า Series ก็อยู่ในมือของไอตาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปรอดูกันนะคะ ว่าจะมีดีไซน์หรือสเปคที่แตกต่างจากเดิมหรือไม่ หรือจะมีฟีเจอร์ เอ ไอ ใหม่ๆอะไรหรือเปล่า ไปรอดูกันเลยค่ะ รอบนี้นะคะเขามาพร้อมกัน สาม โมเดลเหมือนเดิมเลยนั่นก็คือ Galaxy S ยี่สิบห้า S ยี่สิบห้า Plus แล้วก็ S ยี่สิบห้า Ultra ค่ะ ซึ่ง S ยี่สิบห้า Ultra เนี่ยของเราในรอบนี้นะคะ บอกเลยว่ามากับดีไซน์ที่ใหม่แปลกตากว่าเดิมค่ะ เพราะว่าขอบจะมนมากขึ้นจากตัวเก่านะคะ เพราะว่าตัวเก่านะคะจะมีมุมเหลี่ยมนั่นเองค่ะ ซึ่งเขานะคะจะมาพร้อมกันทั้งหมด สี่ สีนะคะ นั่นก็คือ Titanium Black Titanium Grey Titanium White Silver และ Titanium Silver Blue ค่ะ ซึ่งเป็นสีไฮไลท์ของเขาในครั้งนี้ค่ะ ส่วนตัว Galaxy S ยี่สิบห้า แล้วก็ S ยี่สิบห้า Plus นะคะ จะมาทั้งหมด สี่ สีค่ะ นั่นก็คือ Silver Shadow ค่ะ Mint Icy Blue ค่ะ ที่จะเป็นสีไฮไลท์ของตัว S ยี่สิบห้า ตัวธรรมดาค่ะ แล้วก็สี Navy นะคะ ซึ่งจะเป็นสีไฮไลท์ของตัว S ยี่สิบห้า Plus ค่ะ มาดูไฮไลท์ของเรากันต่อดีกว่าค่ะสำหรับ Samsung Galaxy S ยี่สิบห้า Ultra นะคะ ที่รอบนี้เขามาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ ตัดขอบแบบเหลี่ยมออกไปทำให้ขอบมุมเครื่องเนี่ยโค้งมนมากยิ่งขึ้นค่ะ จับถนัดมือมากยิ่งขึ้น ไม่ต้องมีเหลี่ยมมาแทงมือแล้วค่ะ แถมน้ำหนักในรอบนี้ของเขานะคะ เบาลงเยอะจากเดิมเลยจากเดิมนะคะ สองร้อยสามสิบสาม กรัม มาในรุ่นนี้นะคะเขาเบาเพียงแค่ สองร้อยสิบแปด กรัมเท่านั้นเองค่ะ ถือว่ารอบนี้นะคะ Samsung ทำการบ้านเรื่องการจับถือได้ดีเลยทำให้เรานะคะ ถือสบายแล้วก็เบาขึ้นนั่นเองค่ะตัว Galaxy S ยี่สิบห้า Ultra นะคะ มาพร้อมกับขนาดหน้าจอ หกจุดเก้า นิ้วค่ะ พาแนลหน้าจอเป็นแบบ Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ ความละเอียด คิว เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ค่ะ ขนาดหน้าจอเนี่ยใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนิดนึงค่ะ เพราะว่าเขานะคะมีการทำให้ขอบบางลงนั่นเองค่ะ แถมจอรอบนี้นะคะ ไม่มีความโค้งเล็กๆ น้อยๆ อีกต่อไปแล้วค่ะ กลายเป็นจอแบนราบไปเลยค่ะ ในเรื่องของความจุนะคะ S ยี่สิบห้า Ultra เนี่ยมาพร้อมกับความจุอยู่ที่ แรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก และ ห้าร้อยสิบสอง กิก แล้วก็หนึ่งเทราไบต์นั่นเองค่ะ และนี่เลยค่ะ S Pen ของเขายังอยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าในรอบนี้นะคะ จะมีการตัดแบตเตอรี่แล้วก็บลูทูธออกไปค่ะ ทำให้ฟีเจอร์ action ต่างๆ แล้วก็การกดถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยทำไม่ได้แล้วนั่นเองค่ะ แต่จะมีฟังก์ชันชูมือเพื่อถ่ายรูปนะคะ หรือว่าพวกสมาร์ทวอทช์เข้ามาช่วยในการถ่ายรูปก็เลยจะไม่มีปัญหานั่นเองค่ะ ส่วนตัว Galaxy S ยี่สิบห้า แล้วก็ S ยี่สิบห้า Plus นะคะ จะมีหน้าจอขนาดเท่าเดิมเลยค่ะ นั่นก็คือ S ยี่สิบห้า นะคะ อยู่ที่ หกจุดสอง นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus
และ S ยี่สิบห้า Plus นะคะ อยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วค่ะ ความละเอียด คิว เอช ดี Plus ค่ะ
ซึ่งทาง Samsung นะคะ ได้มีการเสริมในส่วนของ เอ ไอ มาช่วยในความคมชัดของหน้าจอขึ้นค่ะ ถึง สี่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ ซึ่งทำให้ตัวน้องอย่าง เอส ยี่สิบห้า เนี่ยสามารถแสดงผลได้ใกล้เคียงกับจอระดับ คิว เอช ดี Plus เลยนั่นเองค่ะ Galaxy เอส ยี่สิบห้า และ เอส ยี่สิบห้า Plus นะคะ จะมีการอัปเกรดแรมเพิ่มขึ้นค่ะ จากเดิม แปด กิกเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น สิบสอง กิกเลยค่ะ เพื่อช่วยให้การประมวลผลต่างๆได้เร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และมีให้เลือก สอง ความจุนั่นก็คือ สองร้อยห้าสิบหก กิก และก็ ห้าร้อยสิบสอง กิกนั่นเองค่ะทั้ง สาม ตัวนะคะมาพร้อมกับชิปเซ็ตตัวแรงอย่าง Snapdragon แปด Elite for Galaxy นั่นเองค่ะ แน่นอนว่าพอเป็น Samsung นะคะ เขาไม่ธรรมดาเหมือนชาวบ้านแน่นอนค่ะ ต้องมากับ ซี พี ยู ตัวพิเศษที่ทำมาเพื่อแฟนๆ Galaxy อยู่แล้วค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังมีการอัปเกรดระบบระบายความร้อน Vapor Chamber นะคะ ขยายขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในรุ่น Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra ค่ะ ส่วนตัวน้องนะคะ ขยายขึ้นจากเดิมเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะทำให้ระบายความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะและแน่นอนค่ะว่าทั้ง สาม ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับ Android สิบห้า ที่ครอบทับด้วย One ยู ไอ เจ็ด Feeling การใช้งานต่างๆนะคะ บอกเลยว่าลื่นไหลมากๆ มีฟีเจอร์ เอ ไอ ใหม่ๆเพียบ ไว้เราจะมาเล่าให้ฟังกันทีหลังนะคะ ถ้าเล่าตอนนี้บอกเลยว่ายาวแน่นอนค่ะ ส่วนแบตเตอรี่นะคะทั้ง สาม รุ่นเนี่ยมาให้เท่าเดิมเลยนั่นก็คือตัว เอส ยี่สิบห้า นะคะอยู่ที่ สี่พัน มิลลิแอมป์ เอส ยี่สิบห้า Plus อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย มิลลิแอมป์และ เอส ยี่สิบห้า Ultra นะคะอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ค่ะ ซึ่งเชื่อเลยว่าพอเปลี่ยนชิปเซตใหม่นะคะ และการอัปเกรดระบบระบายความร้อนให้ดีขึ้นแล้วเนี่ย การจัดการแบตเตอรี่ของเขาน่าจะทำได้ดีกว่าเดิมแน่นอนค่ะ ไว้ทดสอบจริงแล้วได้ผลยังไงเราจะมารีวิวให้ทุกคนฟังอีกทีค่ะ
มาดูในเรื่องกล้องกันบ้างดีกว่าค่ะสำหรับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra นะคะ ในรอบนี้
กล้องหลักให้มาถึง สองร้อย ล้านพิกเซล Telephoto สาม เอ็กซ์ สิบ ล้านพิกเซล Telephoto ห้า เอ็กซ์ ห้าสิบ ล้านพิกเซล และกล้อง Ultra Wide นะคะ อัปเกรดมาในรอบนี้นะคะ มีการเพิ่มความละเอียดมาเป็น ห้าสิบ ล้านพิกเซลนั่นเองค่ะ ทำให้เรื่องของการถ่ายวิวหรือการถ่ายแบบ macro ของเขาเนี่ยทำได้ดีขึ้นค่ะ ส่วนกล้องหน้าอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลนั่นเองค่ะ ส่วนตัว เอส ยี่สิบห้า แล้วก็ เอส ยี่สิบห้า Plus นะคะ ก็จะให้ความละเอียดเท่าเดิมเลยนั่นก็คือกล้องหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล Ultra Wide สิบสอง ล้านพิกเซล Telephoto สาม เอ็กซ์ สิบ ล้านพิกเซล แล้วก็กล้องหน้า สิบสอง ล้านพิกเซลนั่นเองค่ะ ในส่วนของฟีเจอร์ใหม่ๆของกล้องที่เพิ่มมาในรอบนี้นะคะ ก็คือการที่เราเนี่ยสามารถปรับโทนของภาพก่อนถ่ายได้นั่นเองค่ะ โดยการปรับแต่งนะคะ ก็จะกดตรงที่มุมขวาบนตรงนี้นะคะ เราก็สามารถปรับ mood แล้วก็โทนของภาพได้เองตามชอบเลยค่ะ ถือว่ารอบนี้นะคะ เราไม่ต้องกังวลว่าโทนของรูปเนี่ยจะไม่ถูกใจแล้ว เพราะว่าเราสามารถปรับแต่งได้เองเลยค่ะ ต่อมานะคะคือเราสามารถปรับค่ารูรับแสงได้ตั้งแต่ เอฟ หนึ่งจุดสี่ ถึง เอฟ สิบหก เลยค่ะทำให้การถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอได้สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะในส่วนของเรื่องวิดีโอนะคะ สามารถถ่ายวิดีโอ สิบ บิต เอช ดี อาร์ ได้ค่ะ จากเดิมนะคะ ถ่ายได้แค่ แปด บิต เอช ดี อาร์ เท่านั้นค่ะ ก็จะทำให้การเก็บสีแล้วก็การเก็บรายละเอียดต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น highlight shadow ได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และรอบนี้นะคะ ถ่ายวิดีโอแบบ Log ได้แล้วนะคะทุกคน ถูกใจคนที่ชอบแต่งสีแต่ง mood ของวิดีโอแน่นอนค่ะ เอาไปถ่าย vlog ถ่ายภาพยนตร์สนุกขึ้นแน่นอนค่ะ ในรอบนี้นะคะมี เอ ไอ ช่วยในการถ่ายภาพตอนกลางคืนได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ด้วยความที่รอบนี้นะคะชิปเซตแรงขึ้นจะช่วยลบทั้งจุดแดงแล้วก็จุดน้ำเงินในวิดีโอนะคะ แล้วก็ตรวจจับการเคลื่อนไหวต่างๆในวิดีโอได้ดียิ่งขึ้นค่ะทำให้การถ่ายวิดีโอตอนกลางคืนได้สว่างขึ้น วัตถุเบลอน้อยลงนั่นเองค่ะ และที่ Samsung นะคะเขาปรับปรุงมาในเรื่องของวิดีโอที่เราชอบมากเลยนั่นก็คือการเปลี่ยนเลนขณะถ่ายวิดีโอนั่นเองค่ะ หลายๆคนนะคะคงจะบ่นกันว่าเวลาที่เราเปลี่ยนเลนเนี่ยแล้วมันจะไม่ smooth มันกระตุก ในรอบนี้นะคะเขาปรับปรุงมาให้แล้วค่ะทุกคน เขาได้มีการให้ เอ ไอ เนี่ยเพิ่มเฟรมเข้าไประหว่างเปลี่ยนเลนนั่นเองค่ะ เวลา playback แล้วเนี่ยจะทำให้ smooth มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เรื่องกล้องเนี่ยดูเหมือนว่าฮาร์ดแวร์ในรอบนี้นะคะ ไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงมากนะคะ แต่ด้วยพลังของชิปเซตตัวใหม่อย่าง Snapdragon แปด Elite และ เอ ไอ นะคะ ที่จะเข้ามาปรับแต่งในรอบนี้เนี่ยจะทำให้การถ่ายภาพของ Galaxy S ยี่สิบห้า Series ในรอบนี้ทำออกมาได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภาพถ่ายคร่าวๆของ Galaxy S ยี่สิบห้า Ultra กันดีกว่าค่ะว่าจะเป็นยังไง มาต่อกันที่ Galaxy AI กันค่ะทุกคนค่ะ บอกเลยว่าครั้งนี้เขาอัปเกรดมาให้แบบจุกๆไปเลย ถ้าทุกคนอยากรู้แล้วว่ามีอะไรน่าติดตามบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ Audio Eraser กันค่ะ เป็นฟีเจอร์ที่จะช่วยจับเสียงต่างๆ ภายในคลิป แล้วเราสามารถปรับแต่งได้ว่าจะทำให้เสียงเบาหรือว่าเสียงดังได้แบบที่เราต้องการเลยค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยสามารถตรวจจับเสียงได้ถึง หก รูปแบบเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงคนพูด เสียงเพลง เสียงลม เสียงธรรมชาติต่างๆ ผู้คนและเสียงรบกวน จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับฟีเจอร์ Audio Eraser ค่ะ เป็นฟีเจอร์ใหม่นะคะที่สามารถตัดเสียงรบกวนได้อย่างดีเลยค่ะ อันนี้ก็จะได้ยินแค่เสียงคนอย่างเดียวนะคะ นี่ค่ะ สนุกไหมคะทุกคน ได้ยินเสียงหนูไหม หรือว่าได้ยินแต่เสียงเพลง นี่ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเสียงแบบรบกวนต่างๆ เช่น เป็นไงบ้างคะทุกคน ฟีเจอร์ใหม่ คอมเมนต์บอกได้ค่ะ
ต่อมาเลยก็คือจะเป็น Best Face ค่ะ บอกเลยว่าต่อไปเนี่ยการถ่ายภาพหมู่นะคะ จะไม่มีคนที่ไม่รอดค่ะ เพราะว่าทุกคนต้องรอดค่ะ เพราะว่าการถ่ายรูปเนี่ยเขาจะตรวจจับใบหน้าของเรานะคะ ทั้งก่อนถ่ายแล้วก็หลังถ่ายไว้ค่ะ พอถ่ายรูปมาเนี่ยถ้าเกิดว่ามีใครนะคะ ไม่ยิ้มหรือว่าใครเนี่ยไม่ถูกใจหน้าตัวเอง ก็สามารถเลือกหน้าที่เราชอบได้เลยค่ะ อยากจะให้ปากจู อยากจะให้ปากอ้าก็สามารถเลือกได้เลยค่ะ บอกเลยว่าฟีเจอร์นี้เลิศมากค่ะต่อมาเป็นเรื่องของ เอ ไอ การใช้งานกันบ้างนะคะ รอบนี้เนี่ยเรียกได้ว่า Samsung Galaxy S ยี่สิบห้า ของเรากลายมาเป็นเหมือนผู้ช่วยส่วนตัวของเราเลยค่ะ อย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะว่าทาง Android ของเราเนี่ยจะมี Google Gemini ที่จะเป็นเหมือนผู้ช่วยส่วนตัวของเราอยู่แล้ว และพิเศษสำหรับ Samsung Galaxy S ยี่สิบห้า Series นั่นก็คือ Samsung เนี่ยได้มีการพัฒนาให้เก่งมากยิ่งขึ้นจากครั้งก่อนค่ะ โดยปกติแล้วเราสามารถสั่งโน่นสั่งนี่ได้ทีละคำสั่งทีละแอปใช่ไหมคะ แต่รอบนี้นะคะบอกเลยว่าเขาเก่งมากยิ่งขึ้นค่ะ ด้วยการทำงานการสั่งข้ามแอปได้นั่นเองค่ะ อย่างอันนี้นะคะเราสามารถสรุปเนื้อหาของคลิป YouTube ทั้งคลิปนี้ และนำไปใส่ Samsung Note ได้เลย โดยที่ไม่ต้องคัดลอกนั่นเองค่ะ สามารถช่วยลดขั้นตอนการทำงานของเราได้เยอะเลยทีเดียวค่ะ ต่อมาเลยก็คือ Now Brief ค่ะ ที่เขาจะทำหน้าที่เป็นเลขาของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งใครใช้ Galaxy Watch หรือ Galaxy Ring อยู่เนี่ย เขาจะคอยรายงานผลสรุปสุขภาพของเรา คอยเตือนว่าเรามีนัดอะไรบ้าง แล้วก็แนะนำการใช้ชีวิตต่างๆ บอกว่าสภาพอากาศเป็นยังไง ฝนจะตกหรือเปล่า เราควรพกร่มออกไปหรือเปล่า เปรียบเสมือนว่าเราเนี่ยมีเลขาส่วนตัวจริงๆเลยค่ะ ต่อมาเลยก็คือ Now Bar นะคะ เขาจะอยู่ตรงด้านล่างของหน้าจอล็อกแบบนี้ค่ะ จะแสดงข้อมูลของแอปต่างๆ เช่น ผลการแข่งบอล ระยะเวลาอาหารที่สั่ง หรือจะเป็นการจับเวลาแล้วก็การอัดเสียงของเรานั่นเองค่ะ ส่วน Circle to Search นะคะ บอกเลยว่ารอบนี้เขาถูกอัปเกรดความเก่งมาให้เราเนี่ยสามารถหาเพลงได้จากหน้าจอได้เลย หรือจะเป็นการแปลภาษาก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ บอกเลยนะคะว่ารอบนี้เนี่ย เอ ไอ ของเขาเนี่ยเก่งแล้วก็เยอะมากๆเลยค่ะ ไว้เราจะมาทำคลิปสอนการใช้งาน Galaxy AI แบบละเอียดอีกทีค่ะ ยังไงก็กดติดตามไว้จะไม่ได้พลาดคลิปดีๆค่ะ มาในเรื่องสุดท้ายนั่นก็คือเรื่องของราคานั่นเองค่ะทุกคนสำหรับราคาของ Samsung Galaxy S ยี่สิบห้า ความจุ แรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาอยู่ที่
สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท
ความจุ แรม สิบสอง กิก รอม ห้าร้อยสิบสอง กิก ราคาอยู่ที่
สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท
ส่วน Samsung Galaxy S ยี่สิบห้า Plus ความจุ แรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาอยู่ที่
สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท
ความจุ แรม สิบสอง กิก รอม ห้าร้อยสิบสอง กิก
ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท
และ Samsung Galaxy S ยี่สิบห้า Ultra ความจุ แรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก
ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาท
ความจุ แรม สิบสอง กิก รอม ห้าร้อยสิบสอง กิก
ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท
ความจุ แรม สิบสอง กิก รอม หนึ่ง เทราไบต์ ราคาอยู่ที่
หกหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท
และทั้งหมดนี้ก็คือ Galaxy S ยี่สิบห้า Series เรือธงตัวเก่งจาก Samsung นั่นเองค่ะ ที่ได้รับการเสริมจากความแรงชิป Snapdragon แปด Elite Galaxy AI รอบนี้นะคะ เก่งรอบด้านมากยิ่งขึ้น เรียกได้ว่ากลายเป็นเลขาส่วนตัวของเราได้เลยค่ะ อีกทั้งนะคะ การถ่ายภาพที่ได้การอัปเกรดจากกล้อง Ultra Wide ให้มีความละเอียดมากยิ่งขึ้น เอ ไอ นะคะ ที่เข้ามาช่วยการประมวลผลของภาพของเราได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ครั้งก่อนเก่งยังไง ครั้งนี้เขาก็อัปเกรดให้เก่งขึ้นไปอีกขั้นนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Samsung Galaxy S ยี่สิบห้า Series เพื่อนๆชอบตัวไหนสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ข้างล่างนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย